โอ้ เมื่อวานนี่เอามา ถ่ายดูแต่ฮากมัน ตอนนี้ถ่ายดูต้นมันแล้ว ต้นคักต้นแน่ สูงกว่าเจ้าของมันตัวนี้ ดอกก็มีแล้ว ปลูกเลยกินเลยตัวนี้ ต้นนี้บ่แม่นสิถึง 2 เมตร เจ้าของสูง 5 เมตร 50 ตัดยอดเอาไว้ทั้งสองยอดเลย ย้านมันสูงยิ่งกว่านี้ <laughs> ออกหน่วยแล้ว 20 ต้น เงาะตากแดด เงาะเหลือง มาอยู่ในร่มก็ไคแน่แล้ว บัดนี้ น้ำไฟ วันฮ่ม ลมแฮงๆ ล้มตึ้งมาเลย บ่ได้มัดเอาไว้ อันนี้เริ่มแล้ว เริ่มที่สดชื่นขึ้นมาแล้ว มะกรูด มะนาว มะกรูด บักสีดา สามสี่ต้นนี่เอามาจากบ้านยาง โทรบอกเธออ่อน เธออ่อนก็ยังบ่รับจักเทื่อ <coughs> เอามาซ้ำให้ เดี๋ยวติดแล้วยังจะเอาไปส่ง มะกรูด ส้มโอเหลืออยู่สองต้น เอ๊ะ เดี๋ยวออกไปอยู่บ่มื้อนี้ สิได้ออกไปอยู่ ขุดตะไคร่ให้เขาก่อน วันนี้ก็เริ่มงานวัดแล้ว เตรียมของเตรียมหยัง 20 ต้น เอามางามคักงามแน่ ผู้ใดอยากได้ก็จะแบ่งให้อยู่ดอก ขืนปลูกหมดนี่ก็บ่ไหวแล้ว ปลูกหมดก็คนละ 50 ต้นพุ้นเนาะ <laughs>